ครับ วันนี้เราจะขึ้นรถไฟสายสีชมพูครับ รถไฟสถานี หลักสี่เชื่อมสายสีแดงครับ
อ่าสายสีชมพูเริ่มจากสถานีอะไรก่อนครับ
แจ้งวัฒนะปากเกร็ด28
อ๋อแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28อ่ะไป เพื่อจะไปเชื่อมต่อสายสีอะไรครับ สายสีแดง
สีแดงก็ไปหลักสี่
อ๋อสายสีแดงไปเชื่อมตรงหลักสี่
ใช่
อ่ะไป อ๋อมันออกทางไหนเนี่ยตลาด เฮ้ยเราเข้าผิดแล้วลูกเราต้องออกทางไหนนี่ไง ออกได้ไหม
ออกได้
อ่ะออกไป <laughs>
เราไม่ต้องหลบเลย
<chuckles> ระวังล้ม
เราไม่ต้องหลบเลยอ่ะ
หลักสี่เดินไกลไหมเนี่ย มันมีทั้งเชื่อมต่อสายสีเขียวสายสีแดง Ta-Lhing จะไปไหนบ้าง
จะไปหลักสี่
ไปหลักสี่แล้วไปสายสีอะไรต่อ
สายสี สายสีแดงก็ไปสายสีเงินก็ไปสายสีม่วง
สายสีน้ำเงินไปลงสถานีไหนครับ
สายสีม่วง
ไม่สายสีน้ำเงินไปลงสถานีไหนก่อน
ก็ไปสถานีเตาปูน
อ๋อสายสีน้ำเงินไปเตาปูนแล้วก็ต่อสายสีอะไรอีก
แล้วก็โตแล้วสายสี ม่วง
ม่วงเพื่อไปลงสถานีไหนครับ
บางสอครับ
บางกระสอถึงจะกลับบ้านใช่ไหมนู่นไปเอาบันไดเลื่อนนี่อยู่นี่ เดินเมื่อยนะลูก
ไม่เอาอะ มันเร็วมันเลื่อนเร็วเกินอะ
อ๋อไม่เร็วหรอกจับได้
เนี่ย โอ๊ย
<chuckles> <chuckles> กลัวทำไม
เพราะมันเลื่อนเร็วมากอะ
เนี่ยจะนั่งกลับบ้านจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะจะกลับบ้านที่สถานีบางกระสอนั่งสายรถไฟตั้งสี่สีเลยเหรอลูก โอ้โห อยากจะนั่งสี่สีกลับบ้าน
มันมีเด็กมาขึ้นด้วย
อีก จริงๆกลับบ้านอีกทางหนึ่งไปสถานีแครายได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อไม่เอาสายสีชมพูไปแครายไม่เอา จะไปสี่สีกลับบ้าน
ไป
วนไป
หลักสี่
เอาไปหลักสี่เอาไปไป อยากจะนั่งหลายๆสีอะเนาะ ต้องใช้บัตรแบบไหนถ้าขึ้นสายสีชมพูต้องใช้บัตรแบบไหน
MRT
เอ้ยบัตรอะไร เปิดดูสิโชว์บัตรหน่อย
โอ้ย
<laughs>
จะไม่กินอยู่แล้วน่ะ
<chuckles> เมื่อยทำไม เอาโชว์บัตรอยู่ไหนไหน โอ้โห
ใช้ไม้
ถ้าไปสายสีชมพู ใช้บัตรไหน บัตรแรบบิทนี่โอเคไปเดินทาง Let's go แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไป อ่ะไปมีนบุรีหลักสี่ใช่ไหม โอเคไป
เฮ้ยเสียงเหมือนรถไฟ วิ่งบนรางเลยอ่ะ
บันไดเลื่อนชัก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  เมื่อกี้ที่ขายเขาก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะชำระเงินแล้วก็ได้บัตรออกมาด้วยทันสมัย เฮ้ย อย่าทำ
เฮ้ย โอ้ตายแล้ว
ไปไม่ทัน <laughs> รอขบวนใหม่ เห็นไหมรออีกนานไหมเนี่ย
ไฟทำไม
เนี่ยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28
9 นาทีมาแก้ถึง10 นาทีเอง
อ๋อรออีกเท่าไหร่
9 นาที
ยืนรอตรงไหนลูกเอาตรงไหน จะนั่งตรงไหนหัวขบวนท้ายขบวน
ข้างล่างหัวขบวน
นู่นหัวขบวนทางนู้นไม่ใช่เหรอ เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยที่เดินมาเมื่อกี้
ไม่ใช่มันไปทางนั้นนะหัวขบวนนะมันไปทางนั้น
อันนี้เหลืออีกกี่นาที โอ้9 นาทีเลยนะลูก อ่ะเอา
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อีกนิดนึงว่าอะไรนะครับเมื่อกี้นี้ Ta-Lhing ยืนรอรถไฟฟ้า
วันนี้รถไฟฟ้าใกล้มาแล้วครับ
อ๋อใกล้มาแล้วเหลืออีกกี่นาที
1 นาที
อ๋อ1 นาทีไม่แต่เราต้องดูหัวขบวนว่าไฟมันจะขึ้นบอกว่าอะไรนะไปไหนนะ ถ้าเราจะไปหลักสี่หัวขบวนมันจะเขียนว่าอะไรนะ
มีนบุรี
อ๋อต้องดูที่หัวมันเขียนว่าไปมีนบุรีเนาะไม่งั้นมันจะขึ้นผิดฝั่งใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อีกฝั่งนึงมันจะเขียนหัวว่าอะไร
เมืองทองคาไม่ใช่มีอีกขบวนหนึ่งตรงนั้นคำว่าศูนย์ราชการนนทบุรี
อ๋อไปศูนย์ราชการนนทบุรีสำหรับสายสีชมพูนะลูก โอเคอีก1 นาทีเนาะ
ได้แล้วรถไฟจะมา
รถไฟฟ้าราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against anything and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
จับดีๆ จับราวบันไดนี่ลูกจะได้ไม่ตก เออ
เอา สวัสดีด้วย
ถ้าเป็นไปต่อสายสีเขียวอ่ะ มันจะเดินเชื่อมต่อคล้ายๆสกายวอล์กที่สถานีวัดภาษีได้เลยเนาะ แต่ว่านี้เชื่อมต่อสายสีแดงมันอาจจะต้องออกจากสถานีแล้วก็เดินไปทางเชื่อมต่อสายสีแดงอีกทีนึง นะครับ ใช่ไหมลูก
ครับ
ทางนี้ไหม มานี่ลูก ออกทางเชื่อมต่อไปหลักสี่ สายสีแดง ทางออกหนึ่ง
ไม่เอาไม่เก็บหน่อยครับ
เชื่อมต่อระหว่างสองสาย ออกทางถนนเลย
ไว้บังดิ
จะล่วงเอง ไกลพอสมควร ไปซื้อตั๋วอัตโนมัติไป ดูสิ ไปอัตโนมัติซื้อแบบอัตโนมัติ สองคนไปบางซื่อเท่าไหร่
ของข้าวเสีย
ฮะ นี่ไงเอาเครื่องที่มีคนนั่นไง ได้ไหม เท่าไหร่ครับ ลองเลือกสิ
เป็น รวย
ตั๋ว ก่อน เราไม่ได้เติมเงินนะ เราซื้อตั๋ว
ฉันเห็นมันมีธงชาติอังกฤษด้วย
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อนั่นเครื่องเติมเงินอันนี้เครื่องจำหน่ายตั๋ว อันนี้นี่เครื่องจำหน่ายตั๋วนี่
แต่มัน เห็นมันมีธงอังกฤษอ่ะอันนี้ธงไทย
เครื่องจำหน่ายตั๋ว อ่ะกดไปบางซื่อ
ไหนบางซื่อ
อ่านสิลูก ตอนนี้เราอยู่หลักสี่นะ เออ จตุจักรหรือเปล่าไม่ใช่
ไหนบางซื่อ
บางซ่อน กรุงเทพอภิวัฒน์เหรอ
ไหนบางซื่อ
<laughs> วัดเสมียน จตุจักรไหมไปต่อสายสีม่วงใช่ไหม จตุจักรไปต่อสายสีน้ำเงินดีกว่าลูกอะ
เอาบางซื่อ
ไม่เห็นเลยมันน่าจะเป็นกรุงเทพอภิวัฒน์นี่แหละบางซื่ออ่ะ อันนี้ลูกเอาจตุจักรดีกว่าไป จะไปสายสีน้ำเงินก่อนแล้วสายสีม่วงใช่ไหมก็ต่อ
กดเรียง
จตุจักรลูก
กดไหม
เนี่ยจตุจักรกดจตุจักร เอาไปเอากรุงเทพอภิวัฒน์ทำไม <laughs> เอาไหมกดจตุจักร
ขอโทษ
อ่ะสองคนมีให้เลือกไหมนี่จำนวนสองเลือกสองลูกแล้วกดเอาแบงค์อะไรแบงค์จ่ายเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
แบงค์โรย
เดี๋ยวใส่ตังค์ เอานี่เอาตังค์นี่ลูก มันกี่บาท
แบงค์50
แบงค์50ใส่เข้าไป นี่สอดธนบัตร
นี่ อุ้ย
รอรับตัว
หมดแรง
อ้าวมันไม่เอาแบงค์ใหม่หรือเปล่า ลองใส่ใหม่ เอามาใหม่ตายแล้วไม่รับแบงค์ใหม่หรือเปล่า มันกี่บาทเนี่ย ฮะ เอารับแบงค์20เอาอีกลูกเอา ใส่เข้าไป มันกี่ที่ เรียบร้อยหรือยังคนละ20 บาทหรือเปล่า
2 2
มันเอากี่บาทเนี่ยมันกี่บาทวะ หนูดูที่ลูกมันกี่บาทด้วยน่ะ40 บาทด้วยน่ะใช่ไหม
46 บาท
อ๋อมัน46เหรอลูกอ่ะอีกอ่ะ
20 บวก 20
ใส่เข้าไป พอแล้วใส่เข้าไป เดี๋ยวมันทอนเหรียญลูก โอเคเรียบร้อย รับทั้งบัตรรับทั้งเหรียญ เก็บมาให้หมดลูก ให้ไป60 46ทอนเท่าไหร่ทอน14 บาทลูก
อุ้ย
หยิบ
ตกใจหมด
นับให้ครบ14 บาท ตังทอนอ่ะ14ไหม โอเคไปเหรียญ2เหรียญไหมลูกมา ได้แล้วโอเค เดี๋ยวไปใกล้ๆนะ <laughs> ไปเข้าคิวมาตรงนี้ เราตรงนี้เลยคนแรกอีกนิดนึงยืนตรงนี้ โอเค
ปวดทำไมมันมีสี่ราง
เอาละ อ่ะถึงไหนแล้วครับตอนนี้
วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วดูเสาไฟฟ้าตรงนู้นสิ
อ๋อตรงนู้นเป็นยังไงอ๋อเยอะเลยเหรอลูกอ่ะมันมีเสาไฟฟ้า
เยอะมาก เหมือนที่เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ประเทศญี่ปุ่นเป็นไงอะ
เหมือนมีเราอยู่ที่สถานีของรถไฟฟ้าชินคันเซ็นเลย
ชินคันเซ็นนะ <laughs> เหมือนเลยเหรอลูก
ใช่
<laughs> ชินคันเซ็นมันมีสายไฟฟ้าอย่างนี้ไหม <laughs>
ใช่จริง
จริงมันมีสายไฟฟ้าเยอะแยะเลยค่ะสายสีแดงนะวิ่งเร็วนะสายสีแดงอ่ะ
เราไม่แค่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งไปชานเมือง โอ้ร้อย ล้อวิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าของชินคันเซ็นญี่ปุ่นของญี่ปุ่นนะมันจะเร็วได้400
โอ้400เลยเหรอลูก
ใช่
โอ้มันเร็วจัง
เพราะมันเร็วมากแล้วใช้พลังไฟฟ้าเยอะ
อ๋อแล้วรถไฟฟ้านี่มันมีกี่ล้อนะลูกหรือว่ารถไฟมีกี่ล้อนะ
8 ล้อถ้าตู้เดียว
8 ล้อ อ๋อตู้เดียว8 ล้อเหรอลูก ของประเทศไทยอะเหรอลูก
ประเทศอื่นก็เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเหรอลูก
ถ้าหัวลำโพงลากอะก็
<laughs> เรารู้ไหมทุกคนรู้ไหม
12 ล้อ
<laughs> เพื่อนๆรู้ไหมครับ
หัวลำโพงลากตู้รถไฟก็เป็น12 ล้อ
อ๋อเหรอลูก
ใช่
อ้าวหม่ามี้ทำไมไม่รู้เลยอะ หม่ามี้ไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษาเลยเหรอ เฮ้ยอย่าไปใกล้ๆนะ นั่งเลยลูก เร็วไหม เร็วนะ ผ่านอะไรแล้วสถานีอะไรแล้ว
2 ห้อง
อ๋อทุ่งสองห้อง ดูอะไรครับ
คนเยอะนิดหน่อยครับ
<laughs> อ้าวบันไดเลื่อนอยู่นู่น <laughs> ไม่ได้เอาบันไดเลื่อนเลยลูก ได้ ไปเลยลูก แตะ
ทางนี้แม่
เอาเหรียญ หยอดเข้าไปลูกเหรียญหยอดเข้าไป รอแป๊บนึง ไปทางนี้ใช่ไหม MRT สายสีน้ำเงินเนาะ ประตูอะไรเนี่ย <laughs> ลงใต้ดินไปอีก ใช่ไหมลูก โอ้กว่าจะถึง สนุกไหมล่ะ
สนุก
เหนื่อยไหม
เห็นไฟสวยงามไหม
อ๋อ เป็นไฟสวยงามด้วย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เดินบันไดเลื่อนเมื่อยไหม
ทางนี้มืด
จับดีๆลูก ทางมืดเพราะลงใต้ดินหรือเปล่า ลงมาต่อใต้ดิน
มืดได้ไงอ่ะ
ไปทางไหนต่อ ซ้ายหรือขวา
โอ้ยมืดจังมองไม่เห็น
ดูสิ ดูป้ายไปทางไหน ทางไปซื้อตั๋วรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ไปทางขวาไป ลูกเดิน
อันนี้เราอยู่ B2
อันนั้นเขาขึ้นลิฟต์ทางออกมั้งลูก
ไม่มองไม่เห็นอะไรอะมืดอะ
<laughs> ไม่มืดหรอกมีไฟอยู่ แต่มันใต้ดินไง
แค่ปิดตา
เดินต่อไป ทาเคชิ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
こんにちは
หันหน้ามาทางนี้สิ ทำยังไง
こんにちは
ถ้าเอารถไปจอดที่สถานีกลางบางซื่อก็ไม่ต้องเดินยาว อันนี้เราเชื่อมต่อเราเลยเดินยาวนิดนึงเนาะ โอเค เข้าไปเลย เดี๋ยวใช้เปลี่ยนบัตร อันนี้บัตรวีซ่าก็ได้ เดบิตก็ได้ หรือบัตร MRT ก็ได้อะ ใช้บัตรก่อน รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินมีห้องน้ำให้อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ เห็นไหม อ่ะ ไป นี่เราจะเข้าเราต้องใช้บัตรอะไร บัตร MRT
ใช่ครับ
หรือว่าบัตร PayWave หรือบัตรวีซ่าก็ได้นะ เดบิตก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้นะ ไป Ta-Lhing ใช้บัตรอะไรครับ
ใช้บัตร MRT ครับ
<laughs> ใช้บัตรแตะนะลูก Ta-Lhing ใช้บัตรเครดิตอะ บัตรเครดิตหรือบัตร เอ้ย Ta-Lhing เข้าช่องซ้ายสุดเลยลูก Ta-Lhing แตะซ้ายสุดไง
ตรงนี้เหรอ
แตะอย่างนี้แหละ เข้าเลย แตะบัตรสิลูก
ตรงนี้ตรงสี่เหลี่ยมเหรอ
ตรงนี้ก็ได้ ข้างบนเนี่ย โอเค นี่บัตรนักศึกษาก็ได้นะคะ ที่ผูกกับ MRT นะคะ ไปทางไหน สถานีอะไร
เตาปูน
เตาปูน
ทางนี้ทางนี้
ใช่เปล่า เฮ้ยนั่นมันไปห้วยขวางเปล่า มานี่มานี่ ปูนซีเมนต์นู่นต้องไปทางนู้น
เตาปูนไปทำไมตอน
เดี๋ยวเราลงไปก่อนแล้วเราไปดูอีกทีว่ามันซ้ายหรือขวา
เมื่อผ่านมาทำไมหมาไม่จำได้อะ แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
ต้องไป เนี่ยไปจตุจักรเตาปูนไหมอะห้วยขวางอะลูก ห้วยขวางแล้วมันใช่หรือเปล่า ห้วยขวางลาดพร้าว เฮ้ยผิดอันแล้วมั้ง ไปถามเขาก่อน จะไปต่อสายสีม่วงสายสีน้ำเงินต่อสายสีม่วงต้องมาลงฝั่งนี้นะจ๊ะ ประตู2นะจ๊ะ ใช่ไหมทางออก2ใช่ไหม จะลงผิดฝั่งจะไปห้วยขวางนะ
เฮ้ยสายสีน้ำเงิน
จะลงคนละฝั่งกันนะจ๊ะเวลาเชื่อมต่อแล้วทางลงมีลงไปห้วยขวางกับลงเตาปูนเลือกทางลงให้ถูกนะคะพี่น้อง ลงผิดก็ขึ้นใหม่ได้นะคะ ถามคุณรปภ.ก็ได้ ต้องมาลงประตูนี้ไป เตาปูน เตาปูนข้างหน้า ครับ เนี่ยหัวขบวนแล้วนั่นท้ายขบวนเปล่า